สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มือนี้ผ้ามาบุกบ้านแม่หมูท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ ถามมาหลายนะครับเออบ่เคยเห็นบ้านแม่หมูพี่น้อง <laughs> มือนี้มาบุกบ้าน นะครับพอดีมือนี้เพิ่นให้สร้างคมมาต่อเติมอยู่บ้าน ก็เลยมาหาช่างคมนะครับพามาฟังโค้งสุดท้ายครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด พี่น้องบรรยากาศแดด อู้พุ่นละครับสร้างกันอยู่พุ่นละนะครับนี่ละเฮียนเพิ่นท่านผู้ชมผู้ใดนะครับ เออนี่เฮียนแม่หมูพี่น้อง คฤหาสน์ของเพิ่น <laughs> บรรยากาศบ้านเฮาอยู่ทั้งพุ่นนะครับ นี่ราคาคฤหาสน์เพิ่นพี่น้อง
เนี่ยหลังน้อยๆล่ะค่ะบ่ใหญ่ดอก
เออ เอานะครับ โอ้เพิ่นจะต่อเติมข้างหน้าตัวนี้
สวัสดีค่ะ
คุณน่ะได้ได้ทีมงานคุณภาพอีกแล้ว เออ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ค่ะแม่หมูกับสภาพ
อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นว่ามันมันจ่อมันจ่อปะครับจะต่อขึ้นมาข้างหน้าอีก
ค่อนข้างคม
อืม อ่ะ เอานะครับลบแดดก้อนห้อน <laughs> ฝันดีบ่สร้าง
บ่
บ่ เนี่ยสร้างเสเป็นไงฝันดีบ่งวดเนี่ย เอาสวัสดีครับช่างคมครับ
เหรอ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<coughs>
โอ้มือนี้มา
ฮะ
เออจากไหนคือคือคือบาดข้อเป็นไงคือได้คือได้บาดข้อ
อัน น้ำลายมันสิแล่นลงคอพอดี
สวัสดีค่ะภาษาคม
ครับสวัสดีครับ
หัวตะมามือนี้วะสั่งหัวตะลงมือมือนี้บ่
ครับ ครับ
เพิ่นจะเฮ็ดเพิ่นจะเฮ็ดออกเหย้ายืนเหย้าออกไปอีกบ่
ครับเพิ่นว่าบ่มีหม้องจอดรถลูกไผเพิ่นบ่
แม่นคือว่าอืม อืม
บ่แม่นมันตากแดดเห็นบ่ขี้ไข่ดำมันอันนั้น้
โอ
รถเพิ่นหลาย
คือจะยื่นออกเฮ็ดเฮ็ดด้านหน้าออกไปอีกเพิ่นจะต่อด้านหน้าออกไปอีกท่านผู้ชมนะครับทีมงานสั่ง
แม่นค่ะ
คือว่าไอ้เห็นแม่หมูว่าโอ้ยมือมือเดียวเพิ่นก็แล้วว่าซั่นผมก็เลยมาโอ้ย
อืม
คันเพิ่นแล้วฟ้าวมาก่อน
บ่ครับบ่มื้อเดียวดอกมื้ออื่น เพราะว่ามื้อนี้มาสวย
มื้อนี้มาสวยกว่าซั่น
เพิ่นไปแก่กล้าอยู่
เออ ไปแก้กาเอาหยังคือได้แก้กา
ครับ เขาเจ้า
เป็นสามเขา
ไปดำนี่แหละครับ เพิ่นไอ้จ้างตู้เสนะสร้างเส
อ๋อสร้างเส
ครับ
เอา
สร้างสี
สร้างหัวตาดำจะไปเกี่ยวย่ำใด
เพิ่นเป็นผู้แก่กล้า
อืม
ดำมันแม่เกี่ยววันพ่อโอ
เออ เออ้
ย
เออดีนี่แหละเนาะ
นะครับดำมันแม่เกี่ยววันพ่อเออ เอาคง
ไอ้สูตรใหม่
สุดไหมอืม
ครับ
ใกล้มือเลยที่สร้าง
ครับ
มือนี้มือสิบสามแล้วเนาะ ใกล้จะสิบหกแล้วอีกสาม
สิบสามครับ
ฝันดีป่ะพ่อ
จังใด ฝันดีบ่
ฝันเมื่อคืน
เอามานั่งคุยกันก็ได้เอาสร้างเออเดี๋ยวอยู่สี่ยืนเด้อ
เออแม่นโอ้ย ว่าสิว่าอยู่
โอ้ย เออมาเฮียนมาซ่าน
ใส่ที่นั่งนี่นั่งแต่ผู้เดียว
เออนั่งคุยกันนะยืน
เออ
ยืนคุยกันคือ
ฝันเมื่อคืนฝันว่าจะได้งานใหม่เฮียนใหม่ไหม
ครับฝันมาได้งานใหม่เฮียนใหม่
เมื่อคืน ครับ
ปัดฝันเป็นจริงตัวนี้สร้าง
ฮะ
ฝันเป็นจริงนี่เนี่ย
บ่อันนี้โดนแล้ว
อันนี้ติดต่อไปโดนแล้ว
ครับตั้งแต่สองปีที่แล้ว
<laughs> หัวตะวางไม่เห็นให้ติ
ครับ
หัวตะวางไม่เห็นให้อืม
เออ
อืม
แต่ที่โค้งสุดท้ายก็
เอาสร้างประตูห้องผมมันฝืดอยู่ดิ มันมันแก้ไขได้บ่
อันใดประตูห้องจังใด
ประตูห้องนี่ไอ้ลูกบิดมันนี่ไอ้ตัวเดือยตัวเดือยมันมันหะ
ลูกบิด
อ๋อ
แก้ไขได้
มันคือว่ามันยืนออกมาหลายก็แม่
เปลี่ยนใหม่
ได้ได้ได้
เออ มือมือแรงมือแรงอย่าฝ้าวกลับเด้อแวะไปก่อนเด้อ
แก้ไขได้คือเปลี่ยน
ครับ
อ่าแวะไปเบิ่งให้นะเออ
ใหม่
อืม
อ่า
ไปเบิ่งสก่อนมันอันนี้แม่ครับสังเส เวลาเฮาปึ๊ดแหละเหมือนเหมือนเหมือนลูกเดือยมันบ่เข้าไปข้างในสุดบาดมันฝืดบาดนี่มันติด
อะไรพ่อ
อืม
ถ้าเน้นกับตัวนี้แหละครับ
เอาปาดเอามาเบิ่งน้ำกัน
เลข เลขไง เลขไงครับ
อืม ปาดตรง
รัฐบาลไทย
ครับ
รัฐบาลตรงกับเลขอ่า
ค่ะ
สร้างเลขถูกด้วยนี่จุดได้สองแปดสาม
เออเนาะ เลขถูกของบ่าวเฒ่าเมื่อเช้าเนี่ย
เลขถูกจุดจุดเมื่อคืน ไอ้สร้างฝันมายังไงก่อน
ฝันว่าได้งานเฮียนหลังใหม่แหมเขามาจองผมไว้ว่า
ได้เฮียนหลังไม่ อืม
ปีหน้าบ่ลงไปไสเด้อ
อืม
ไอ้ ให้เฮียนอีกหลังหนึ่งมาซั่น
อืม
อ่า ในฝันนะ
อืม ในฝัน
ครับ
ได้เฮียนอีกหลังหนึ่ง
ครับ
ฝันว่าได้งานใหม่ได้เฮียนอีกหลังหนึ่ง
อืมคือเพิ่นมาจ้างสร้างไว้ล่วงหน้านะ
อืม ครับ
มาบอกไว้ว่า
มาบอกล่วงหน้า
ครับ
อืม
แต่เลขใหญ่ผมก็ตัวนี้แหละครับ
รัฐบาลไทยพี่น้องสิบหกสิงหาคม
ครับ เม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียวเลยแปดสาม
ครับผม
อืม
เพราะว่าบอกที่บ้านกับเม็ดเดียวนี่แหละ
เม็ดเดียว
ครับ
แปดหากระดังไทยได้ละสัง
แปดหามันนั่น
อืม
ยาก
อืม
เอาสามตัวขึ้นเน้นศูนย์แปดศูนย์แปดห้าค่ะพ่อ
ก็นี่แหล้วที่มันตุงอ่ะ
อืม
อืม
ผมก็ว่ามันอยากออกยากนะ
คำนักแปดสามจะบ่ศูนย์แปดสามบ่สั่ง
ครับผม
อืมต่อให้สามตัวก็คือศูนย์แปดห้า
ครับ
ต่อถ้าเน้นเน้นน่ะในชุดท่านผู้ชมเลขวิ่งช่างคมก็คือ
เจ็ด
เจ็ดกับแปด
ครับ
นะสั่งเนาะ
ครับ
เลขติดสามสี่ห้า
ครับผม
อืมอันนี้ทวนให้ เอฟ ซี เพิ่นอีกรอบ
ครับ
ลังเทียกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นเบิง เออ ลังเทียเพิ่นก็ฟังเอา
ที่จริงผมก็รักแปดผมก็เอาสู้ตัวแล้วเนี่ยนี่นี่นี่
แปดสามแปดสี่แปดห้า
ครับผม
เน้นที่หลักแปด
ในเน็ตเพราะผมเน้นรักแปดได้
อืมหลักเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า
ครับ
โอ้ อืม
แต่ ตัวนี้มันก็ตรงกับเลขสามตัวผม ตัวแปดหา
ตัวแปดห้า
ครับ
อืม
ในสูตรเลขสามตัว
เพราะว่าช่างคมให้แล้วก็จะบ่เปลี่ยนแปลงนะพี่น้อง
ครับ
ถ้ามีเพิ่มก็คือเลขฝันแต่ว่าฝันนี่บ่ได้เป็นตัวเลขบ่สั่ง
ครับ ฝันแต่เมื่อก่อนนั่นแหล้วว่าว่ามันเป็นเลขเล่า
อืม
หกสาม
หกสามเตะ
ครับ
อืม
ไอ อาจารย์ต่ออาจารย์มาเถียงกัน ว่าเลขเล่าผมบ่ถือ
เออ
อืมก็บ่ถือว่าถือแต่เลขวิ่งเมื่อคืน
เออ เอาอันนี้ท่านผู้ชม
อืม ครับ
ถ้าถ้าเด่นถ้าวิ่งขึ้นเจ็ดกับแปด
ครับ
นะครับเจ็ดกับแปดได้พี่น้องเด้อสิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอ่อปีนี้นะครับเลขวิ่งพึ่งพึ่งหลุดงวดที่แล้วนะสั่งเนาะ
ครับ
อืม
งวดมื้อนึงมันถือเลขวิ่ง
เลขวิ่งหลุด
งวดก่อนตัวหลุดแม่น
งวดงวดเมื่อกี้
งวดเมื่อกี้ที่หลุดพอ
งวดเมื่อกี้หลุดงวดก้อน
อ๋อ เออ
ค่ะงวดก่อนมา
เข้า
โอ้
แต่เล็กวิ่ง
อืม
อ๋อ
ครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ผมก็จำบ่ค่อยได้
เอาสังคมเน้นตัวใดมักตัวใด
ครับ แปดสามครับผม
แปดสาม
ครับ
แปดสาม
ครับ
นะครับอืม
เพราะว่าไอ้ ห่วยพอขึ้นมาผมก็แปดห้าศูนย์หมดแล้วผม
เอา คือมา ไอ้
เออ
คือสามตัวนี่ศูนย์แปดห้าหรือมักแปดห้าศูนย์แสดงว่าในใจยังมีห้าศูนย์อยู่นี่สังคมนี่ก็ได้
เออ เออ โอ้ยผมมักอยู่แล้วหาศูนย์ดิ
เออยังมากระตุ้นเบาเท่าหลายแต่ <laughs> ยังมากระตุ้นแต่หาศูนย์เบาเท่าหลายเออ
เออ อืม
เออไอ้ศูนย์แปดห้ายังจะมาแปดห้าศูนย์อยู่พี่น้องสังคม
เอง เองได้ยินว่าเขาประกันศูนย์อยู่เดียวนี่
เขาประกันศูนย์ติ
เออ เออ
เออ เอาถามถาศูนย์มากก็จะเป็นแปดห้าศูนย์สังคมมันว่าเขาชุดสามตัวพวกนี้แหละ
ครับ ว้ายแปดศูนย์ศูนย์แปดอีกแล้ว
อืม สามตัวนี้ติดไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
นะครับแต่ว่าฐานเน้นตัวเดียวสังคมเน้นนี่เลย
ครับแปดสาม
แปดสามแต่ว่าเด่นหลักแปด
ครับ
แปดสามแปดสี่แปดห้าสังคมเด่นที่หลักแปดท่านผู้ชม
ครับ
นะครับ เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดสามบ่เด่นระบบเจ็ดสาม
ครับ ก็ล่องล่องแปดสาม
ร่อง อืม
อืม
ร่องแปดสาม
ครับผม
อืม
กระเด็นคือกัน
เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อสังคมก็ถือว่าเอาบ่แน่ดิ
ครับ
ฝันดีสีเลขอาจจะเข้าอยู่ที่สั่ง
อืมปิ้งไก่มาอย่างละ
อืม
ไก่ย่างวิเชียรบุรี
บาด
โอ้ย
ครับ
ค่ะ
การมือขึ้นกับนำตะไค
ปิ้งตีนมันปิ้งข้อปิ้งปีก
แต่ว่าไอ้
เออ เอาเดี๋ยวมาไม่ได้จักบาท
ใบละเศร้าสามไม่หาสิบครับ
มันนี่ครับผมจะซื้อไว้ให้สร้างเพิ่นกินเที่ยงมัน
ใบละเศร้าสามไม่หาสิบเรียกเอาเลย
ไอ้
เอา
เอา
ปิ้งข้อปิ้งตีนปิ้งตีน
ปุ่นนะปิ้งข้อพอสร้างมักยังเลี้ยงเอา
สุกดีขนาด
เรียกเอาไหมพ่อ
เลี้ยงเอาไว้ครับพอสั่งไว้กินเที่ยงกับทีมงานนี่แหละ เอา ตัวของแซ่บมันตัวกับตำหงสั่งเหรอ
เดี๋ยวตีนแล้วสิ
เออ เอาแล้วครับ
สามบ่
อืม
สามบ่
สามไม้ห้าสิบ
เออ
พอกินเนี่ยพ่อพ่อกินบ่ละสั่ง
พอ
พ่อบ่เออ บ่เอาบ่
ร่วมกันก็ได้ตัว
พี่เดี๋ยวนั้นนี่ก็มีตัวปิ้งตับปิ้งหยังก็มีบ่แม่นบ่
ครับว่าอันปิ้งกัน
ปิ้งตับมีบ่
ปิ้งเพียงในบ่มีครับ
ตับบ่มีบ่
บ่มี
ปิ้งข้างในบ่มี
ปิ้งตีนปิ้ง
มีแต่สิล่ะ
มีแต่แบบนี้
ข้อปิ้งปีกมัน
อืมเอาเอานี่
อ่านี่ละ
เอาเดี๋ยวจังเจ้าเงินให้
อิ่มบ่ล่ะพ่อ
ยิ้ม
อืม
เอาอีกจักนั่นก็ได้ตัวเอา
อ๋อ
เอาเพิ่น
ข้อกับตีนเริ่ม
ยิ้มอยู่
ตีนเพิ่นบ่มักเอา
ผสมกัน
แนว
เอาซ้ำนี่เนาะสั่ง
ครับแนวกินกับห่อมาอยู่
เอามาอยู่เอา
เลขดังตัวได้นะครับ
นี่แล้วนี่แล้ว นี่
ตัวได้แปดแปดห้าเอาศูนย์แปดห้า
นี่เพิ่นมักแปดสามของเพิ่นเขาดีเด้ครับผม เนี่ยพ่อค้าเพิ่นมาขายไก่พี่น้อง นะครับ
บักฮุ่งก็อยู่ในสวนเด้อพ่อ
เอาเบี้ยมาตับเอาหน่อยแต่สร้างสร้างเพิ่นเอาสามใหม่เพิ่นเอามีกับเขาวมาอยู่
แต่ว่ามักแปดห้าตัว แปดสี่มักแปดสี่
ท่านผู้ชม เออมักแปดซีนบ่ อืมเอาพี่น้อง
เพราะผม ผมก็เน้นรักแปดละ
เน้นหลักแปดแล้วสร้างเนาะ
ครับผม
นะครับผม แปดสามแปดสี่แปดห้าด้วยท่านผู้ชมเด้อไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้สังคมเน้นครับคือแปดสาม
ครับผม
ตรงกับเลขถูกที่บ่าวเถาจุดเมื่อคืนได้สองแปดสาม
โอ้
โอ้งามคัก
อืม
นะครับท่านผู้ชม
ครับ
หลักเจ็ดนี่ก็เยทิมเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าตัวรอง
ครับ
นะครับสามตัวสังคมว่าถามักแปดสามผู้ใดมักกับศูนย์แปดสาม
ครับ
สังคมนี่สูตรสามตัวสังคมได้ศูนย์แปดห้าหรือแปดห้าศูนย์ห้าแปดศูนย์ก็ได้แปดห้าศูนย์ก็ได้
อ่า
สังคมกับตุนเบาเท่าอีกแล้วห้าศูนย์นี่ แต่ว่าเขาจะว่าดับด้วยละสัง
<laughs> ดับห้าศูนย์บ่ครับ
อืม
โอ้ย ผมยังมักดับดับ
อืมอืม เอานะครับจังมือแรงอย่าลืมเด้อแวะไปนะ
ครับ
ไปเบิ้งเจอให้เบิ้งไอ้ประประตูห้องพี่น้องประตูห้องมัน มันเฟืดเออพอดีเฮาไขแล้วเหมือนลูกเหมือนตัว ลูกเดือยมันน่ะมันมันมันยืดออกมาหลายไม่สร้าง
อ๋อ
แก้ไขได้
ไอไอตัวนั้นมันน่ะตัวที่น่ะเออ
เปลี่ยนใหม่ <laughs> เปลี่ยนลูกบิดใหม่เลย
เออไม่ยาก
เออ
ค่ะ
สร้าง
ไม่ได้ยากดอกเปลี่ยนลูกบิด
ว่าได้ยากดอกสร้างมาเอานะครับท่านผู้ชม
ครับ
สังคมก็ถือว่าฝันดี
ครับ
บ๊อบ
จักดีบ่ดีแล้ว
อืม
ผมก็ฝันว่าเขาเจ้ามาติดต่อไว้ล่วงหน้าเลย
ติดต่องานได้งานหลังไม่พี่น้องสังคมว่าฝันว่าได้งานหลังไม่
ครับ อ่า
อืม อืมเอ้า บ้านเลขที่บ้านแม่หมูบ้านเลขที่อะไรเนี่ย
หนึ่งสองสี่ค่ะ
หนึ่งสองสี่ได้อพี่น้องเด้อ
อืม
เออ หา เอฟ ซี อยากถามกับงานสังคมก็ได้มาเฮ็ดงานบ้านแม่หมูนี่แหละหนึ่งสองสี่ ฟันเม็ดเดียวตัวไหนสั่ง
แปดสามครับผม
ฟันเม็ดเดียวแปดสาม
ก็ สี่ตัวจริงนี่ก็มีเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าแปดสี่
เอาคือมาฟันตัวร่องบัดเนี่ย
ผมมักตัวร่องนะ
<laughs> ตัวจริงคือเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าแปดสี่
ตัวนี้ ตัวนี้กับบ้านเลขที่บ้าวเถ่ากับบ่เห็นออกจักเที่ย
สี่แปด
<laughs> เออ
เอาออกอยู่ดีแล้วพอ
ออกออกแต่เพื่อนบ้าน
ออกแต่ ออก
เอาขอบขอบคุณสังคมท่านผู้ชมนะครับให้โชคให้มานนะพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะภาษา